หน่อยหลายเติบ
กำนันเอกกำนันเอก
กำนันเอกธุรกิจบันเทิง คุณแม่หน่อย
อ่า
เอ่อ อหย่างก็ละ
นะทำไปก็ได้
สำนักงานอุ๋งอิงธุรกิจ
อ่า
ธุรกิจยังก็ละเออ
สำนักงานตั้งอยู่ไสเบอร์
สำนักงานตั้งอยู่บ้าน สุมวนบสู สำนักงานตั้งอยู่บ้านนั่นหนองคู่
อ่า
อำเภอเวียงอำเภอหยังก็ละ
อำเภอเมืองล่ะ
เออเพิ่มเมืองละ
เอาถอดออกสละ ถอดทรงกูแล้วก็เอาหำกวงมัดยังเหรียญสมอง
เอาปล่อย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 ให้เราใหญ่ก่อนไปบัดนี้
เออ
โอ้
ปาดมา
ย
เฮ้ยมึงหาอย่างเฮ้ย
จี้ตำจี้ตำ
หาอย่าง
เสียงมันไปหรอ โอ้ละนอสวยแล้ว
โอ้ย
ว้าย
ไม่หยัง
ไม่ยังไงนี่
อาจจะมาสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
นี่
และคุณเลยคุณคุณบิดอนมารดาคุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณทาน
อ่า
ให้มากบุกมาก หมอลำไฟยิ่งก็จะตะมาเอาย้อไรถอ ให้มาตุ่มหุ่มหอหมอลำไป
เอาสามสอย
มันบ่ทันได้หอดหมองซอย
เอาบอก โอ้ยเนาะ
อ่ะ ขึ้นหันไม่ใช่หยาบ่ต้องได้เต็มพี่น้องเด้อดีบ่ดีก็จะเป้าตีเป้าให้ผู้ใดตีก็ตบเด้อ
เอา เอาก่อนรับก่อนรับพี่น้อง
แม่ละว่าดีนายคาถาทุเด้อข้าก็ย่อมือหาคุณผู้พุทธละถังรัตนัง ขอให้ได้ขไหลเรียนปันล่มพญายมทั้ง
เอาขึ้นมามา
อะไร
มันมันบ่นอนมันเศร้าแต่เดี๋ยวนี้
เก่าคนป่วยมาแล้ว
อุ้งอิง
สีนานวลขอส่วนไว้ก่อนเท่านั้นแล้ว
จ้า
ร้องแล้วเนี่ย
ยังมี ยังมีหลายเรียนรับนี่รับแบบแม่เบอร์รับป่ะ
อัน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 นี้อันนี้อันนี้โป้ไส้
อ่า
อันชุดสแนนนี่หลานจังมามวน
ลาฮูแล้วแม่ แม่เป่า แม่เป่า เป่าแค้นให้พี่ตันมาลอง
ไอ้แม่บ่เคยเป่าแค่นั้นเสีย
แล้วล่
อุ้งอิงอุ้งอิงกับรับใดรับก่อนเนี่ยยกอ่อยกคู่เออ
แม่ เอ๊ะ รับก่อน อีหลาล่ำเห็นฟังไง
เอ้า
เอาโป้ไส้สุดสแนนก็ได้
ำอ่า
เอาบาเบิงบาเบิง
เอา เมื่ออุ้งอิงบาได้อยู่แล้ว
ว่า
อุปา
ท่านบ่ท่านมา
ท่านนี่ว่าอยู่
อู้
ไม่ยัง
อู้ซื่อๆเนี่ยล่ะ
สิพาไปทางญี่ปุ่นติ
ฮะ
ปาด
ไปเล่ากันเรารู้ครับเราญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ลงญี่ปุ่นขามทะเล
เอาใส่ก็ได้ใส่ก็ได้
ขามน้ำ
เพิ่นไปเพิ่นไปเที่ยวมา
ใส่ก็ได้
กลับมาจากเกาญี่ปุ่นได้ด้วยนี่
อ่า
ไปอยู่โดนเติบ
อาริกาโตโกไซมัส
เออ นานเห็นไหม
โอ้ โอ้
นี่กูตกนี่กูตกแน่
โอ้ย
นี่กูก็โตคือกัน
อันนั้นมือว่าเป็นลูก
มึงห่าง
เอา ลำทำไม
เอา
ลำทำไม
เขาว่าอาริกาโต
เออ นี่ก็ตก
เออ
ลำทำไม
ไม่อย่างน้อบัด
ยังก่อนแม่
โอ้อะไรยังว่าอะไรอยากเบิ่งพี่เหย้าล่ำยังวะ
อัน อัน
มา
รับจะทุ่มมาที่
มานี่ พี่
คนเต็มทั้งอาชีพพลเมียยังจะรับ
เออ ทุกฝ่ายถ่าคนเต็มสังกะสีได้เดียว
อันว่าเต็ม
เอาลองพูดน้ำลาก็ได้ให้สิทธิพิเศษ
อันว่าเต็มนี่ว่ารับดิ
เออสิทธิพิเศษเอ้ายาตัน
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
ท่านได้ล้ำอยู่
นี่
อ่ะแค้นเป่ามา
ให้เราล่ำเนี่ย
เออเนาะออกจากบ้านมามาล่ำได้นี่ เอาว่าขึ้นมายังเบิดว่า
กรา
โอ๊ย
บแต่
เจ้าเจ้าเจ้า มึงกับบ่ มึงกับบ่
โอ้ยเรากำลังอันนั้นแม่กำลังลองแม่แม่
เรากำลังตั้งที่
แล้วเอิง
เว้ยหมอลำเขากำลังหาขี้ไหม
แค้นไปจังหารบัดนี้ไปสีสมเด็จ กุหลาบแดง
เออ
อ่ะ
กำลังบาน
เออมาบัดนี้
ไปไปที่นี่ละ
เออถึงแล้ว
เอาขึ้นไหมขึ้นไหมได้สูง
ขึ้นไหม อ่า
เออ
ละมอบให้แม่สูงอยู่
อ่า
ดำลงความรักไว้อย่าได้รับประทานเอา
ห้องห้อง ห้องลาห้อง
ลูกหลานไปเป็นตาแดงแล้วมันเป่าให้
พี่ขอฝากให้เจ้า
ถึงแล้วถึงแล้ว
พี่ขอฝากให้เจ้ากับเงือประทับใจ
ออกศีลน้ำในสัตว์ศีลศีล
เบิดอะไร
เอาหลักกูแล้วตนเว้ยมึง
พอ บัดบัดมันออกศีลแม่พ่อก่อยขึ้นพ่อเป็นไงคือจะไม่สิจอบกินแม่เมานี่แหละ
เป็นว่าอย่าง
เอ้ยหาขวบเลย
ว่าค่ะก่อนเนี่ยกับรายการแมวล่าพาเพลินเอาช่วงนี้ช่วงเฮฮาหน้าเวที
ครับผม
เออ
นะครับเมื่อเวลาลงแล้วเนี่ย
ครับ เอาเบิร์ดไม่ได้เลย
ต้องไปเตรียมตัวอยู่หลังงานหลังเวทีแล้วเอาองค์นี้มีอะไรฝากท้ายๆมีเพลงฝากป่ะลูก
อ่ะ
เดี๋ยวให้พี่ตันเป่าให้ก่อนมา
มีอยู่ค่ะ
เอาฝากให้เลยเพลง
ฝากลูกฝาก
เอาฝาก
อะไร ฮะ
ฝากก็ซื้อมันบอกว่าต้องลอง
ลองตัวลูกลองลอง เพราะว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้คณะกรรมการทางเจ้าภาพเพิ่นได้เตรียมตัวหลังเวทีพอดีประชาสัมพันธ์เลยนะครับทางเจ้าภาพเตรียมตัวหลังเวทีเลย
ครับ เตรียมตัวเลยนะครับมาแต่งหน้าแล้วก็เต้นโชว์นะหมอลำกันนะ
เออ ใช่เอาอุ้งยิงฝากอีกหนึ่งเพลงลูกกับพี่ตันนี่แหละมา
เพลงไหนเนาะบัดนี้
อาจารย์ขึ้นมายัง
ฮะ ไม่เป็นไร ฮะเอาแต่แค้นก็ได้อีหลานลองได้อยู่แล้วเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งใส่แคน
หอบเอาถุงปุ๋ย
เอาไปยังอีก
มานั่งปุ๋ยอยู่หลังงาน
สุดมือกัน
กะทิตาอร่อยดี กินด้วยกันกับเอ็มร้อยห้าสิบนัวนัวเด้
ไป
โอ
โอ้ยผู้ใดพามึงมาเนาะ
้ยผู้ใดว่าเอาเรียบร้อยใส่กะทิเลยดิ
เสียก็โลกไปกินมั้งแล้ว
แซ่บปะ
เป็นยังไงบุเป็นลักลื่นยังไงบุ อุ้ยมีหอนหน่อยหมวกแดงหมดแล้วเฮ้ย จับตึง
ลูกสาวชาวนา
สวดสวด
ห่างบ้านมาไกลแดนนา
ฟังเขาลองสักคนเนาะ
ดอน ถิ่นคน
เอาจะ
ปนปอนจากวันนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยากมีความลำบากคนเคยว่า ใส่ ลบคำมินด้วยแรงหัวใจมายืนจับไม้ ส่งเสียงวอนวอน สาวนาลาดอนยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่ง ให้หันให้สู้อย่าล้มความหวัง สิพ่ออีหยังให้อดทนไว้ คืนหอดหน้าพ่อแม่ลูกเมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหล คิดหอดคำเว้าเรามีแห่งใจสิอดทนไปให้หอดปลายฝัน
โอ้ยอ่อนซ่อน
ขันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปก็แฟนทั่วทิน
ไปมาแล้วก็ได้ไป
ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน
ต้องสองใบเลยต้องสองใบเลย
เออ
บางมือต้องน้ำตาริน ย้อนคำมินคนเขาเว้ายาย
แล้วก็ลองเพลงนี้ได้ก็
เออ
ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้า
นี่น้องอุ๋งอิงเอาให้พี่ตันแล้วนี่
แค่นี้ก็ใจเบิกบานเส้น
เจ้า
ผู้อยู่เบื้องหลังน่ะ
ทางฝันบ่ทันฮอดเคิง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีแห่งใจ ผู้เบิงลูกหลานมาขอซ่อนเพิงบ่ทันฮอดเคิงเด้อเส้นทางฝัน
โอ้แม่เบอร์เก๋ทำเลย
ต่อยอดก่อน เอา ทั้งเป่าแค้นทั้งหักยอด
อาจารย์มานั่งหัวอยู่
อุ้ยอ่อนซ่อนตัว บรรยากาศร่มหนาวมาใหม่ๆฟังเพลงซึ้งๆซื้อเหล้าขาวมากินตึง
พี่บ้าติ
ๆนอนบัด
ขันเมื่อยบ่ยานยานแต่บ่มีงานทำชีวิตของสาวหมอลำเที่ยวไปก็แฟนทั่วทิน
อยากได้ซ่องแดงอยู่เลย
ความจนมันบีบหากินเลี้ยงชีพชาวศิลปินบางมือต้องน้ำตารินย้อนคำมินคนเขาเว้ายาย ก็บ่เป็นหยังเห็นแฟนๆนั่งอยู่หน้าหานแค่ นี้ก็ใจเบิกบานเส้นทางฝันบ่ทันฮอดเคิง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีแห่งใจผู้เบิงลูกหลานมาขอสนเพิงบ่ทันฮอดเคิงเด้อเส้นทางฝัน ให้รักอุ้มชูนานนานลูกอีสาน อย่าลืมหมอลำ
สวดๆให้น้องอุ๋งอิ๋งกับบ่าวปันด้วย
ไอดินกลิ่นฟางยังหอมจางๆในหัวใจ ป่านนี้จะเป็นเช่นไร หัวใจยังคิดถึงบ้าน มาอยู่เมืองกรุง หมายมุ่งติดตามความฝัน ถึงแม้จะนานนานนาน ก็ยังตั้งใจไม่ท้อ จากคนมากมายหาความจริงใจไม่ค่อยมี ไม่รู้ใครดีไม่ดี ไม่รู้ว่าใครหลอกล่อ เมืองศรีวิไล ทำไมอยู่ยากจังหนอ ความฝันที่ฉันเฝ้ารอ เมื่อไรจะเป็นดังหวัง มาอยู่เมืองฟ้า แต่ฟ้าไม่ใช่ของเรา มีเพียงสายลมเงาเงา มีเพียงแสงดาวระงา อย่ายอมอย่าแพ้ อดทนแม้สู้ดังฝัน หากฝันยังไม่ถึงฝั่ง เส้นทางกลับบ้านก็เหมือนยิ่งไกล ขอบคุณค่ะ
เสียงแคนผสมกับเสียงเราขับขาน